สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปยังแผ่นดินที่เต็มไปด้วยเจดีย์นับพันองค์ ดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นนครแห่งทะเลเจดีย์ ในช่วงความรุ่งเรืองพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า มีการสร้างวัดเจดีย์และวิหารกว่า สี่พัน องค์ กระจายเต็มไปทั่วที่ราบริมแม่น้ำอิรวดี แม้กาลเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบันยังคงเหลือร่องรอยมากกว่า สองพัน องค์ให้เห็นในพื้นที่ราว สี่สิบถึงห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ทำให้เมื่อมองจากที่สูงจะเห็นเจดีย์โผล่ขึ้นมาเรียงรายเหมือนทะเลคลื่นสีทองแดงและทองคำ อาณาจักรที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองที่สุดในพม่า และเป็นศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คืออาณาจักรพุกาม หรือบางกันคิงดอมนั่นเองค่ะ
กำเนิดและการก่อตั้ง อาณาจักรพุงกานถือกำเนิดขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ เก้า หรือกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อน เริ่มแรกเป็นเพียงเมืองเล็กๆ ของชาวพูนและชาวมอญ แต่เมื่อชนชาวพม่าจากที่ราบสูงทิเบต พม่าอพยพลงมา ก็ได้สร้างชุมชนขึ้นที่ราบลุ่มแม่น้ำอิราวดี จนในปีคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ พระเจ้าอโนราธะได้ขึ้นครองราชย์และรวบรวมดินแดนต่างๆ เข้าด้วยกัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรพุงกานอย่างแท้จริง
ยุคทองของอาณาจักรพุกาม ในรัชสมัยพระเจ้าอโนธราและกษัตริย์องค์ต่อๆมา พุกามได้ก้าวสู่ยุคทอง พระองค์ทรงรับเอาพุทธศาสนานิกายและเถรวาทมาจากชาวมอญ ทำให้พุกามกลายเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาควัดและเจดีย์นับหมื่นองค์ที่ถูกสร้างขึ้นทั่วเมือง ปัจจุบันยังคงเหลืออยู่กว่า สองพัน องค์ และเป็นหลักฐานที่สะท้อนถึงความศรัทธาและความรุ่งเรืองทางศิลปะอย่างยิ่งใหญ่
ศิลปะและวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมของพุงกานผสมผสานอิทธิพลจากอินเดีย มอญ และท้องถิ่นเข้าด้วยกัน เกิดเป็นรูปแบบเฉพาะที่งดงามตระการตา ตัวอย่างเช่น เจดีย์ชเวสิกอ ที่โดดเด่นด้วยองค์เจดีย์สีทองอร่าม และวิหารอันดา ที่ขึ้นชื่อเรื่องสถาปัตยกรรมสมมาตรและงานจิตรกรรมฝาผนัง อีกทั้งพุงกานยังเป็นแหล่งแปลพระไตรปิฎก การเผยแพร่พระธรรมวินัย และศูนย์กลางการเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา
การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรพุกาม แต่แล้วความรุ่งเรืองก็ไม่ได้ยืนยาวนัก ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสาม อาณาจักรเริ่มอ่อนแอจากปัญหาภายในและศึกสงคราม จนในปีคศหนึ่งสองแปดเจ็ด กองทัพมองโกลภายใต้กุบไลข่าน ได้บุกโจมตีพุกาม และทำให้อาณาจักรล่มสลาย แตกออกเป็นรัฐเล็กๆ และไม่สามารถกลับมารวมศูนย์ได้อีกเลย
บทสรุปและความสำคัญ ถึงแม้อาณาจักรพุกามจะล่มสลายไปนานแล้ว แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือมรดกอันล้ำค่าทั้งทางศาสนา ศิลปะ และสถาปัตยกรรม ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับอาณาจักรอื่น ๆ ในภูมิภาค รวมถึงไทย อย่างสุโขทัย และอยุธยา ปัจจุบัน พุกามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโก และยังคงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาเยือน เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศของอดีตนครแห่งพระพุทธศาสนาที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้